ลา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 
อีกทีหนึ่งสามสี่ไป
ลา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 
อีกทีหนึ่งถูกแล้วมั่นใจสามสี่ไป
ลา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 
ลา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 เนี่ยลาลาลาสามสี่ไป
ลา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 
ถูกต้องอีกทีหนึ่งมั่นใจเลยนะสามสี่ไป
ลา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 
เฮ้ยสูงสิ ลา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 ทำเองสามสี่ไป
ลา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 
ขออีกทีหนึ่งสุดท้ายสามสี่ไป
ลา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 
ผิดผิดจะได้หนึ่งหรือสองนอสามสี่ไป
ลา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 
จำได้ยังจำได้นะทำเองสามสี่ไป
ลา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 
ผิดตัวนี้ ลา เต็มเต็มสามสี่ไป
ลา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 
ทำเองสามสี่ไป
ลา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 
เออถูกหุ้ยเกือบ